ผมอุปถัมภ์ต้นห่างสายน้ำติดตะวันออกปักกับเทพเทียนทองซบสาย30ใบบอลละอัดกันขึ้นมาเบียดกันขึ้นมาผมอุปถัมภ์ต้นห้างต้นห้างต้นห้างเฮ้ยขจายตั้งลำมือซื่อๆตรงๆเทพเทียนทองซบสายจักสาวแล้วครับสาวลึกจักเหงาสาวลึกอัดกันขึ้นมาหนีกันขึ้นมาหัวเปียงกันจรังจรังจรังขึ้นมาแล้วว่าจะได้ผมอุปถัมภ์ผมอุปถัมภ์ตั้งซื่อตั้งลำซื่อๆนั่นกะจะนั่นกะเทพเทียนทองสายน้ำที่ตะวันตกหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วผมอุปถัมภ์ยาแผ่วยาแผ่วต้องข้อต้องเร่งแล้วขจายลุงหนานเฮ้ยลุงหนานต้องข้อต้องเร่งแล้วผมอุปถัมภ์สายน้ำทิศตะวันออกเทพเทียนทองซบสายอัดแล้วอัดแล้วอัดแล้วหัวจะเปียงกันแล้ว
หัวจะเปลี่ยนกันแล้วว่าจะได้สายน้ำตางที่ตะวันออกนั่นก็คือผมอุปถัมภ์ของพ่อแม่พี่น้องบ้านต้นห่างมาปะกับเทพเทียนทองของพ่อแม่พี่น้องบ้านส้มสายอยู่ทางสายน้ำตังที่ตะวันตกหูซื้อว่าสายน้ำตังที่ตะวันออกเข้าใจสายน้ำตังที่ตะวันตกจะหนีแล้วนะว่าจะได้สายน้ำตังที่ตะวันออกบ่ยอมแพ้แล้วนะสายน้ำตังที่ตะวันตกบอกว่าข้าขอหนีไปก่อนแล้ว
ข้าขอหนีไปก่อนแล้วว่าจะได้ตั้งสายน้ำตังเตตะวันตกอย่างนั้นเป็นแทบเทียนทองว่าจะได้ตั้งสายน้ำตังเตตะวันออกขจายนะขจายแรงมือในปล่อยหัวมาเพียงกันแล้ว
เอาหัวโอมาเปียงก่อนแล้วตอนนี้สายนำทางที่ตะวันตกตะวันออกเริ่มละเริ่มขยับหนีละตะวันตกว่าจะได้อัดขึ้นมาแรงขึ้นมาแล้วเส้าสายเฮ้ยขาใจจะเป็นเส้าสายหรือต้นห่างก็ปากันไหลเข้าเส้นชัย
ใช่
โอ้โห เป็นอีกหนึ่งคู่ที่สนุกค่ะ
อ๋อ พอกรรมการยกธงอย่างเดียวครับ กรรมการ เป็นจังใด